ครับ สวัสดีครับ วันนี้บริษัท ISAC Engineering นะครับ จะมาแนะนำกล้อง IP นะครับ เป็นของ HIKVISION นะครับ รุ่น Cube นะครับ รหัสนะครับ DS-2CD2422F-IW ครับ ตัวนี้จะมีรุ่นที่คล้ายกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมีแบ่งกันที่ความคมชัดนะครับ ตัวนี้จะชัด 2 ล้าน อีกตัวหนึ่งจะชัด 1 ล้าน และไม่รองรับ Wi-Fi นะครับ ครับมาดูคุณสมบัติเบื้องต้นของรุ่นนี้นะครับ ขนาดเซ็นเซอร์ 1/2.8 นิ้ว Progressive กับสแกนนะครับ CMOS รองรับ Wi-Fi นะครับ และ Built-in Microphone and Speaker นะครับ ความละเอียดภาพสูงสุด 2 ล้านพิกเซล แสดงภาพและบันทึกที่ 25 เฟรมต่อวินาที ขนาดภาพ 1920 x 1080 นะครับ รองรับฟังก์ชัน 3D DNR WDR BLC ส่งข้อมูลภาพแบบ Dual Stream นะครับ ระยะส่องสว่างอินฟราเรด 10 เมตร สนับสนุนการจ่ายไฟไปพร้อมกับสายแลน PoE ครับวันนี้ที่เราต่อไว้นะครับ ก็จะเป็นการต่อผ่าน DVR รุ่น DS-7604 NI-E1/4P ครับคุณสมบัติของ NVR รุ่นนี้นะครับก็จะรองรับการเชื่อมต่อ 4 กล้องนะครับ รองรับแบนด์วิดท์ 20/80 เมกะบิตนะครับรองรับการแสดงภาพผ่านพอร์ต HDMI VGA ที่ Full HD นะครับ 1080p รองรับ SATA Hard Disk ได้ 1 ลูกขนาด 4 เทราไบต์นะครับ รองรับพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อเน็ตเวิร์ก 1 คูณ RJ45 นะครับ ที่ความเร็ว 10/100/1000 เมกะบิตนะครับ รองรับพอร์ตเชื่อมต่อเน็ตเวิร์ก PoE 100 เมกะบิตนะครับจำนวน 4 ช่อง รองรับ 1 USB 2 และ 1 USB 3 ฟรี domain name นะครับ HiDDNS และ Cloud P2P สำหรับเรียกดูผ่านอินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟนนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ไดอะแกรมการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ IRQ ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อผ่าน NVR แล้วก็เข้ามาที่เราเตอร์นะครับ ครับจากเราเตอร์ก็จะต่อมาที่ cloud ของ EZVIZ นะครับ และเราก็จะดูผ่าน PC นะครับ ฝั่งนี้นะครับบอกเราเตอร์ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มาที่ cloud ของ EZVIZ เหมือนกันนะครับ การเชื่อมต่อตัวกล้องกับ NVR นี่เราใช้การเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ ไม่ต้องใช้สายแลนนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการดูผ่าน หน้าเว็บกันนะครับ พิมพ์ EZVIZ นะครับ เข้าไปที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์เลยนะครับ ล็อกอินนะครับ <coughs> ขออภัยครับ อันนี้ก็จะมี username ที่เราสมัครไปแล้วนะครับ เราก็ใส่ password เข้าไปเลย ก็จะเป็นช่องที่เรา สมัครไว้กับ EZVIZ นะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ กลับเข้ามาหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถดูภาพสดได้ทันทีนะครับ ครับ อันนี้คือภาพสดที่บันทึกไว้ที่ หน้าร้าน ISAC seacon ที่บางแคนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ จะสามารถบันทึก ลง memory ในตัวนะครับ สังเกตที่สีฟ้านี่นะครับ จะเป็นการบันทึก ลง memory ไว้นะครับ เราสามารถกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองย้อนดูกันนะครับ ครับ อันนี้คือภาพที่บันทึกไว้เมื่อสักครู่นะครับ ครับ แล้วถ้าเราจะกลับมาดูภาพสดนะครับ เราก็กด Switch Live to Live Video นะครับ ก็จะเป็นภาพสดๆครับ ครับ ทีนี้เรามาดู ภาพที่แสดงจากหน้าจอนะครับ เราสามารถ เลือกความคมชัดได้นะครับ จาก ตัวนี้นะครับ ก็จะมี ให้เลือก 2 ระดับนะครับ เป็น Basic กับ High Def นะครับ Standard นี่ ไม่มีให้เลือกนะครับ กดไปไม่ได้ เป็น Basic กับ High Def นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเลือก เป็น Basic ดูนะครับ ครับ ภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เน้นความชัดมาก แต่เน้นการส่งข้อมูลที่ไม่มากนะครับ ภาพก็จะดูได้ต่อเนื่องไม่สะดุด เดี๋ยวเราลองขยายเป็นภาพใหญ่ดูนะครับ ครับ สังเกตดูจากภาพนะครับ เราจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ตัวหนังสือตัวอะไรทั้งหมด ครับ จะไม่ชัดเลย ครับ ครับ ทีนี้เรามาเลือกเป็นตัว High Def ดูมั่งนะครับ ครับ สังเกตนะครับ ทั้งสี ตัวหนังสืออะไรต่างๆนะครับ รายละเอียด ของภาพนะครับ แสง อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะคมชัดสมจริงมากนะครับ เดี๋ยวเราลองขยายดูนะครับ ครับ ครับชัดเจนนะครับ สังเกตได้จาก ดูอะไรดีครับ ตัวหนังสือนี่นะครับ อ่านได้ทุกตัวนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ อ่านได้หมดนะครับ ครับ ภาพคน ภาพ ป้ายโฆษณา ป้ายอะไรต่างๆนะครับ ครับ ครับสำหรับท่านที่ต้องการ กล้องนะครับ ขนาดเล็กมีความคมชัด แล้วก็สามารถบันทึก ได้ในตัวนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ก็ สามารถใช้งานได้เลยนะครับในตัวเดียวจบ ครับเป็นรุ่น Cube นะครับ DS2CD2422F-I(W นะครับ ครับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เซลล์ หรือที่บริษัท ISAC หรือ isac seacon นะครับ ได้ตลอดเวลานะครับ ขอบคุณครับ